สวัสดีครับเพื่อนๆทุกคนผมอาติผมขาวนะครับ วันนี้มาพบกับเกม Where Winds Meet นะครับ วันนี้ผมจะมาพูดเกี่ยวกับสาวงามในเกมนะครับ เราจะมาจัดให้คะแนนกันนะครับว่าสาวงามในเกมจะให้คะแนนเท่าไหร่นะครับ คนแรกที่เราพูดถึงก็คือ Miss Han หรือมาดามนะครับ หรือชื่ออีกชื่อหนึ่งก็คือ ฮันเซียงชวินนะครับ เราจะให้คะแนนความสวยงามในสายตาของผมดูแล้วเป็นสาวจีนที่มีความเป็นคลาสสิกนะครับ เป็นสาวจีนแบบโบราณนะครับ ผมก็เห็นปากสวยแดงนะครับเรียวงามเป็นกระจับนะครับ ผมขอให้คะแนนอยู่ที่ เก้าจุดเจ็ด ครับ เราจะมาถามผู้ช่วยของผมนะครับว่าเธอจะให้คะแนนเท่าไหร่นะครับ ผู้ช่วยของผม คุณอี้เหลินครับ คุณจะให้คะแนนสาวงามคนนี้เท่าไหร่ครับ
ตัวละครนี้ถูกออกแบบมาให้ดู สวยแบบผู้ใหญ่และมีอำนาจครับ สังเกตได้จากแววตาที่ดูดุเล็กน้อย และมุมปากที่ดูเหมือนกำลังยิ้มเยาะซึ่งสอดคล้องกับซับไตเติลในภาพที่บอกว่า It's Madame to you สรุป คะแนนรวม เก้าจุดสอง เต็ม สิบ ถือว่าเป็นตัวละครที่สวยระดับท็อปของเกมแนวนี้เลยครับ
โอเคนะครับ คะแนนรวมระหว่าง เก้าจุดเจ็ด กับผู้ช่วยของผม เก้าจุดสอง นะครับ เฉลี่ยรวมก็คือ เก้าจุดสี่ห้า นะครับ และเพื่อนๆนะครับ คิดยังไงครับว่ามาดามหรือ Miss Han จะได้คะแนนความสวยงามเท่าไหร่ครับ คอมเมนต์มาที่ใต้คลิปได้เลยนะครับ